สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาเก็บ สุกี้นีเพื่อที่จะไปทำแกงเขียวหวานกันนะคะ นี่ก็จะเป็นสุกี้นีที่เราปลูกเอง ก็ไม่ได้ปลูกเยอะค่ะ แค่สิบกว่าต้น แนะนำไม่ควรบิดแบบนี้นะคะ เวลาเก็บควรจะใช้กรรไกรตัดมาดีกว่า เพราะว่าการบิดแบบนี้อาจจะทำให้ ต้น หักได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสุกี้นีสีเหลือง ซึ่งก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน แต่ว่ารสชาติก็จะคล้ายๆกันเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เก็บไปประมาณ สามถึงสี่ ลูก จากนั้นเราก็มาเก็บใบโหระพา เพราะว่าแกงเขียวหวานก็ต้องใช้ใบโหระพาด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เราก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นผัก เตรียมที่จะแกงเขียวหวานได้เลยค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมี เอ่อ พริกแกงเขียวหวาน อกไก่ กะทิมะพร้าว สุกี้นีที่เราล้างทำความสะอาดแล้ว ใบโหระพา พริกหยวกแล้วก็พริกสดตามชอบค่ะ เราก็จะเริ่มด้วยการใส่กะทิลงไปบางส่วน แล้วก็ใส่พริกแกงลงไป แล้วก็เคี่ยวให้พริกแกงมีความหอม พริกแกงหอมได้ที่แล้ว เราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งคนมากนะคะ ให้เนื้อไก่สุกก่อนเราค่อยคนค่ะ เมื่อเนื้อไก่สุกดีแล้ว เราก็จะใส่ผักลงไปเลย ใส่ผักทุกอย่างลงไปเลยค่ะ ยกเว้นใบโหระพา เก็บไว้ใส่ช่วงท้ายค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะเติมน้ำกะทิที่เหลือ ใส่ลงไปให้ท่วมผักค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้ รอจนผักสุกดี จากนั้นเราค่อยมาชิมรสชาตินะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสตามใจชอบได้เลยค่ะ ตอนนี้แกงของเราก็ อร่อยได้ที่แล้วนะคะ ก่อนที่จะเสิร์ฟเราก็จะเติมใบโหระพาลงไป แล้วก็คนนิดหน่อย จากนั้นก็สามารถ ตักและรับประทานได้เลยค่ะ